อันนี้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 เอน่ะเอ๊ะพกมือหาละ่ะทักขาดแล้วติสบายดีสบายดี้ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงเบิสสุขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มาพ่อกับทานน้องหลายอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมมาหนี่เนาะสีมาบึงมาบรรยากาศเทียงร้านหน่อยเฮ้าพี่น้องเอ้ยนี่แหละรูปทรงก็ได้อ่ามุงหลังคายอย่างเรียบร้อยไ้พี่น้องเนาะมันนี่สิมากเก็บรายละเอียดลเล็กๆนล้น่อยถือว่าแล้วปิดงานพี่น้องเอ้ยแล้วกวกลับไปทําง,งานอยู่เฮือนน้องถอยทองต่อเนาะคือว่ากระโลยอย่างก็เข้ามาบดแล้วพี่น้องเอ้ยและอ่า หลังแล้วตัวนี้เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายอยู่อ่าเฮือนน้องตีทอนแล้วก็เฮือนผู้ช่วยพี่น้องเนาะอหาอัปเดตให้แม่์เมยซีเบิ้ลน้ากันพี่น้องเลยไปจังใดกับพี่น้องเนาะมันนี่เดียวยอ,ยอ่านนอออเข้ามาเบิ้ลมาส้มน้นนากันพี่น้องเลยบรรยากาศการเฮเวียะเห็ุงานเนาะอ่านี่แหละยเชียงนาน้องจ้อยจังว่าแล้วพี่น้องเลยมันนี่โมเดลก็ยังจักเล็กจะหน่อยแหะพี่น้องเลยอ่าก็ว่ามันนี่จะห้แล้วแหละในใดก็ได้เนาะอ่ายันเดียวบันไดแล้วก็ยัง แนบพลาเนะาะใส่ไม้แนบข้างแนเพราะความแน่นหนาพี่น้องเลยป่ะวันนี้เดี๋ยวจวังเล็กเข้ามาเบิ่งมาส้มน้ากันพี่น้องเลยนี่พี่น้องเนาะเปิดภาพมาบรรยากาศมาพี่น้องเลยโอ้โธ่อยู่กับกอเขาเกี่ยวงามอุม่ม,มทุม่มอุ่มทุ่มพี่น้องเลยเห็น,นไหมน้องกรทถองน้องจ้อยโอ้โธ Okay. นี่เด็กบรรยากาศเถียงเพิน่นเตียงเลยฮ่าคัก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 อ๋อโตใจ่มันไรขึ้นยังทันเหตุบ่พหออืม มันตอนเห็ดคันไดขึ้นเทือพี่น้องเลย <laughs> ตัดไม้แนบเอาประสงค์ตัวนี้แน<ม>ี่ยเออเช็ดไม้แนบอันผากระจาดนี่แหละพี่น้องผ้ามีเฮียเนาะอ่าเพื่อนมาผ้ามีเฮียแล้วเนาะผากระจาดเ <laughs> <laughs> ออผ้าไม้มพี่น้องเลยเนาะ าตามบ้าน,น้องลาเอิญมาพาไปเฮียแต่อันนั่นเพิ่นสิพาพากันจาดเนาะเพื่อบางบางบ้านเพื่นอนเพียงไงแต่บบหูคนไทยเพิ่นเอินว่าพายังเนาะพากระแตะบ่หรือพาย,ยัง <c oughs> น้องลาบบหูเลยเพี่นอ้องแอมจืดพี่น้องเไย <c oughs> ม, first, up, by, ม,ม,มันก็ยิ่จะอยล้วแล้วเนาะขึ้นไปป็งเถียงมมมนนนนไ่่ยออาาาาข้้บบูวด แค่ตะบูนั่นเทาตะบูนี่บูหมกมีมีจะบอกตะบูอะไแค่ตะบูแค่ตะบูนั่นเนาะบ้าน้าูไม่มีน่อสบายดีบราส่งน้ำพี่้องเลยพาพิโตไปพอสมควรอยู่มือนี้พี่้องเลยอ่าสองมืสมืเนาะมือที่สมพี่้องเลยยังจ่อยตัดยังนะ ตัออกบ่ไ่อกฮะยังเอาใ่้ยูหมมันอารทางใดใหยนานียานมันนันทับเทียงบ่กไ่รวิูกฮะมันย่อมันจ่อายมันตเองบ่ มีลยว่ามันยังเกิดเนาะไาลมาใทับได้ลงฝากเขานี่เลยเนาะตะวังบาะตัวหนึ่งห้าพันได้ล้บห้าพันได้ทีนี้มัมีมีจุล้มเาู่หันเลยสิบโค้ดเป็นสามล้านเขอยู่แล้ว เยอะยาหน,นึ่ยจอย,อยขายเยอะต้นเดียวนหนึ่งรสหพันตัดกัตัดรับเข่าเพิ่นแทนได้เจ้าเอ๊ะทับเข่า,ขาแล้เขาเขาไหลเป็นลำลำหนึ่งสิบห้าพันเนี้ยับรถไทยเอาก้อนหนึ่งจอยเอาลงท,ทางนี่เนี้เนีเอาับรถไทนี่เออลงี่ก็ไท้เออลงขับเข่าตัวเองเนาะเห็นนะแล้วรับเจ้ารถไทยรไทยอกผมไทยมุนเนา ใช้เล็กตะปาไม่เป็นตาเราผ่านนี่เอ็ดกิจักนี่เองเด้อเอาเเอาเล็กตาหนับหนึ่งเรามาเอาเล็กตาหนึ่งันแล้วก็ใหม่ๆนะนี่หั่นเวียดเล็กเหมืใหม่ใช่อันใหม่ๆตัวนี้เราตัดตอนใหม่ดิบอยู่ฮนเวียดเอาอยู่ตัวนั้นมันดูดได้จ้อยตัวน่ะแน่นตั้งเราเหรอเข็มหน่อยมันดูดได้อ๋อ Chị ta con chẳng hạn đứng đứng chắc đấy Mua hạt đấy Nó ngon tự kỳ, nó ngon lọc tự nhiên ngon rồi đấy Chị bố chắc bố tắt chậm rồi trời tắt đi Thì khó khăn tụi đấy chẳng hạn luôn này rồi hết trơn Ờ hãy lo, lo vâng, hãy lo Khoan chẳng lo bưng Này chạy Đấy rồi phứt ได้บอกหลองบิง้งเข่าอยู่หับพื้นเอทเอดเอื้อเอืว้ามันี่เล็กเลยนะจีฮหมันนี่ตีพอตีขอตมีมันหนีบเจอยฟูมันน้นอย ดึงก่อนดึงไปจักสตินนแน่นนขาดเลยขขาดแล้วเออเอรื่อยมาอีกอะเบิ่มแดเลื่อยเลยเอถึงงไขีขาเนาะดนอยด่อยจับจับอยงมาดึงนั่นแน่น่นแน่นเอออออย่ว ขึ้นไม่จอยไอ้ชสตัดขึนจองอยู่ปน้อง,สอง,องผสมปน <c oughs> มันเใช่มันบุกาดมันเป็นเ้าหงมันเมื่อยแต่ด้พุ่นร้องจะเห็นเยเลิกหมู้าวฟานน้าหมูวัวกัวอาว้ากับฟ้าดำเลืงอี่ตง้าไมาได้จกักรุด mặc áo dù hoa nào hậu lạc hậu lạc nó lạc hậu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  lạc của lạc hậu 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 lạc lông lạc này Này hậu lông hậu lạ hậu nó hậu lạ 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 ยเยเข็ายาวลงทั้งน,ไไนกนได้ืข็นยาลงทังนี้หรพ่อไดก็ได้กับอันทางบนอีพอยืน,น,นได้เ <c oughs> ดยอเราะขางลงทางเดียแล้วมันชิญกถึงนะถึงเึงยงถึงขาถึงกอเขา่ทาทังนี้เลยลกกอขาเจ้าเอ้สชัน,นเนยเอาลวแล้

เราจักกันอีกแล้วสิปลาเราเออเนาะใครได้าเจ้าเลยลายลินเบ็ดจนก็ดวปลาเลยจีน่าได้ปลาเลยจได้่านัเจ้าเลยบุนั่นกันเนาะ่นอยไปอันเดมากไนก็เาเห็นเลยมีปลา

นี่เป็นผ้ของเพื่อนช้ของเพื่อนบ้านหัวหายหัวหฮยเนาะเลยพวกโตแค่นี้นะเสือฉีเขาไม่อีกแล้วนี่อะไดี Giàn tới đây hạt ừ. Nó <laughs> à. dùng. Oh, có khát không? Ừ Hãy bông không กูไม่มามือเลือกอะไรเนาะตังหลาดดิตังหลาดต้องเอาลืกอ่ะซุกเอาเลยฟูนี่เราได้ปลาเลยใช่เอาเอาในเบ็ดติเงได้เห็นหรอปลาถึงเบ็ดบอ่เบ็ดเองกูมาจไปหาเบ็ดมู้เบ็ดปลา้ลยนาะอันนี้ตัวไซเบ็ด ไม่ลงนี่นะะเลาามไปลงบว่ากมลงจงไจ้าวอลงใหม่โอ้ยตยาวลงแล้วเนาะมก็ตวาจะชุกไปทางไหนก็ชุกเลยาิตุนมนี่ไปบนี่ชูวพี่นะจอยไปถุนก็ชปุนไปบไปมาๆมมาหยดบอกว่าไม่ลงก้อย่าเอาไปย่านังไม่หยุดตกไปย่าน้องกินเนาะ จบินเทกเด้อมาลงาเโอยขยป๊บขยนุเมื่อแล้วเนาะเอาแม่เลยไปเยียทางนมีนี่ดึงไม้ท้นก่อนถับไม้ด่ะวัดงอนบอยู่ใหนเอาอยู่้่ฮะยัดงามถือกับพงถือกับไรชุกเขาไหมเออหนักคางไปใ้งแล้วเนาะตํำเลยกระดึงจะคางขปคางแตกอยู่เอาก้อนไปเก็บองนี่ก้อน

Đừng. Để, chúc chắc đi uh, mọi này. Này. Chúc, chúc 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 đi này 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 đây này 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 là này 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 Ờ, rát ừ, phần, phần bé ngọ cái bát bố kêu bố Phần bố kêu à lọ hú cái trái phà lột một thùng này nào mà bỏ à, này Hú, à, và lột. Và, à, lột bữa, à, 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 nào mà, à, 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 Bác, à, ngang mưa là cái sụp của <laughs> <laughs> ừ. <laughs> bao <laughs> <laughs> ừ. <laughs> <laughs> giờ <laughs> <laughs> mưa thấy không nó... <laughs> bà cho lấy, bà này vết ngon quá chừng thơ nổi lời bà bố đề bảo các cháu chứ bố đề bảo đấy đấy <cười> ừ, <cười> <cười> mà lao lao có bùm bù nhang mà bừng nó <laughs> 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 Lao โฟมอกนบยงมาได้มาได้กกอู oh ้งานได้บกอยเด้อได้อู่งานได้ตกปลาเลยนองอยาตีกันนปลาตัวเดียวเลยตกปลานองแล้วเจอ้วเห็ดฟางและน เล่นปุ๊บลงหน้าอีกแล้วจะละไม้แล้วใส่เว็ดยักจะแล้วเป็นดางเดียวที่ลอกเครื่องเลบนภากยากันใส่จ้อยน้องกัน้องจ้อยเพิ่ đây chắc tổ Đó, Ui, cái sườn nó chói to cái này nhang mắt bỏ này bằng cái này bỏ mình này thế nào ชิมมาแล้วหม่เก็บเอา5วอย่างไรเชียรเลยมึงว่าบุลามาช่องมึงเลยเนะอชินไปชิมมาทู่เอาอีกแล้วเนาะตอนเหตเถียงพอเห็ุแล้วล้อเนาะทุ่งกับทุ่งแล้วติ ม่ต้องมืออหใส่เลใช่ใใดจับจับเอาละนี่คึอห่ไหจับตะปูคือเอาตะปูตะปูเพิ่าขึนมาใช่ตะปูขึ้นก่อน

เามาคอยคอยไม่ได้แ็จเอาเอาไม่ตีอยู่ได้นหนึ่งเริเล่นบอลอีกนะเลยาแม่ถึงมือเจ้าน่ะพุกแล้วจะไม่แล้หรอจุกถือข้อก็ไดิ <laughs> ขา้ย่าขันจมูยของพ่อมเจ้าแต่พ่อโม่หันจีตารเพิ่นเห็ดอยู่โรงงานพี่น้องเอ้ยแยกแยกแบ่งกันเห็ดเอาอ้อยย่งเสียเงียอสวยใช่ปิด

โชคลาโชคขุดพขุดนอยู่ตลาดโอ้แน่นี้เดียวริดหรือบุดอนชิได้กินก็ได้โทรด่าเริ่มมาแก่ป่าโทรด่าบุดมามาแก่เอา

เแล้วหรือเปล่าไปพี่รองเลยโอเคสำหรับพี่นี้ก็ได้เนาะถ้าต้องลาจะขอโตแล้วพี่ก้อนพี่รองไปพร้อมๆต่อไปพี่รองเลยสำหรับพี่นี้ก็จะขอเก่ากัว่าสบายดีพี่รองบ๊ายบายยังบ่มีิดทิม